เขาเป็นหมอคนแรก ในประวัติศาสตร์การแพทย์จีนโบราณ ที่ใช้มีดผ่าตัดรักษาคนไข้ เขาคือผู้คิดค้นหมาเฟยซ่าน ยาชาชนิดแรกของโลก ซึ่งถือกำเนิดขึ้นก่อนที่ยุโรปและอเมริกาจะมีการผ่าตัดกว่า หนึ่งพัน ปี เขาคือหมอเทวดาฮัวโต ว่ากันว่าในสมัยราชวงศ์ฮั่นตะวันออก ฮัวตัวเดินทางไปช่วยชีวิตทหารในสนามรบ เมื่อเห็นเหล่าทหารบาดเจ็บสาหัส ฮัวตัวรู้สึกสงสารจับใจ ให้ข้าดูหน่อย อ่านั่นไม่ใช่หมอเทวดาฮัวตัวหรอกหรือ ฮัวตัวตรวจดูอาการแล้วกล่าวว่า บาดแผลรุนแรงมาก จำเป็นต้องผ่าตัดจึงจะรักษาได้ ทหารที่ได้ยินต่างพากันร้องขอ ให้ฮัวตัวช่วยพวกเขาด้วย ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ทีละคนทีละคน จากนั้นฮัวตัวก็เริ่มลงมือผ่าตัด โดยไม่มีการวางยาสลบใดๆ เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ทำให้เขาต้องเร่งมือ ไม่กล้าหยุดพักแม้แต่เสี้ยววินาที หัวใจของเขา เจ็บปวดไม่ต่างจากทหารเหล่านั้น หลังจากกลับถึงบ้าน ฮัวตัวหมกตัวศึกษาสูตรยาใหม่ ทั้งวันทั้งคืน เขาต้องการค้นหาวิธี เพื่อลดความเจ็บปวดระหว่างการผ่าตัด มีตำรามากมายขนาดนี้ ทำไมถึงยังหาวิธีลดความเจ็บปวดไม่ได้เลย คนไข้ๆในหัวเจ้ามีแต่คนไข้ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป เจ้าจะกลายเป็นคนไข้เสียเองแล้วล่ะ เจ้าไม่เห็นสภาพเหล่าทหารที่เจ็บจนทนไม่ไหวหรอก การสู้รบมีอยู่ทั่วทุกหนแห่ง เจ้าช่วยชีวิตได้กี่คนกัน ขณะนั้นเอง มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น มีคนไข้มาขอความช่วยเหลืออีกครั้ง ฮัวตัวรีบออกไปดู ปรากฏว่าเป็นชายหนุ่มคนหนึ่ง ขาของเขาหักจนหมดสติ ฮัวตัวรีบให้คนพาชายหนุ่มไปวางที่มุมห้อง แล้วเรียกภรรยาให้นำเครื่องมือมาเตรียม หลังจากเตรียมการฆ่าเชื้ออย่างดี ฮัวตัวจึงเริ่มทำการผ่าตัด เวลาผ่านไป ทีละนาทีทีละวินาที ฮัวตัวเหงื่อท่วมตัว ภรรยาของเขาก็คอยดูแลอย่างใกล้ชิด ในที่สุด การผ่าตัดก็เสร็จสิ้นอย่างรวดเร็ว แต่คนไข้ก็ยังคง